MG ลุกหนักตลาดยุโรปด้วยรถยนต์ไฟฟ้า เปิดตัวปีนี้ สาม รุ่นรวดด้วยกัน แถมมีลุ้นอาจเข้าไทย รุ่นไหนกันบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกันกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV News นะครับ เราจะมาอัปเดตเทคโนโลยีที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกนะครับ พบกับผมเวลที่ช่องเวลดันการันตีแห่งนี้ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะทาง MG Motor ยุโรปนะฮะได้มีการประกาศเปิดตัวนะครับ รถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ ภายใต้แบรนด์ MG นะทั้งหมด สาม รุ่นรวดด้วยกันนะครับ เพื่อหวังนะจะไปเจาะกลุ่มตลาดความต้องการการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในโซนยุโรปนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะยุโรปก็เป็นโซนประเทศที่เขามีความสนใจในการอยากจะใช้รถพลังงานสะอาดหรือรถยนต์ไฟฟ้ากันค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ เพราะแถวนั้นมันมีหลายประเทศนะติดติดต่อติดต่อกันอยู่นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าวันนี้นะครับในโซนยุโรปเองเขาก็ตื่นตัวเรื่องของนโยบาย green technology carbon footprint นะครับถึงขนาดมีการจะแบนการใช้รถน้ำมันนะการขายรถน้ำมัน หรือเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับก็จะเห็นว่าบางประเทศก็ตั้งเป้า สองพันสามสิบ บางประเทศก็ไวกว่านั้นนะครับอย่างนอร์เวย์เองก็เป็นประเทศที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นเบอร์หนึ่งในโซนโซนยุโรปเลยก็ว่าได้ ทีนี้นะฮะเราก็จะเห็นว่าพอมีความต้องการที่อยากใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหลายๆค่ายในโซนยุโรปก็พยายามจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าออกมานะไม่ว่าจะเป็น Volkswagen นะฮะ Renault สัญชาติฝรั่งเศส Benz บี เอ็ม นะครับก็พยายามจะเซิร์ฟผลิตรถยนต์ไฟฟ้าออกมา แต่ก็ความต้องการมันมีมากจริงๆนะครับไม่ไม่พอนะฮะยังมีค่ายรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติอเมริกาอย่างเทสลาก็พยายามจะเจาะเข้าไปนะถึงขนาดไปตั้งโรงงาน Gigafactory ที่เบอร์ลินนะครับแล้วก็ยังมีค่ายรถยนต์สัญชาติจีนนะอย่าง XPeng NIO นะครับที่วันนี้ก็เข้าไปเจาะตลาดจีนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับ MG เองเนี่ยก็เป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษที่ทางฝั่งคนยุโรปก็รู้จักกันอยู่แล้วนะเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันนี้เขามาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ทางฝั่งโรงงานจีนเนี่ยราคาเขาก็น่าจะสู้ได้และด้วยดีไซน์เองเนี่ยก็เป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษคนก็รู้จักก็คิดว่าน่าจะทำตลาดได้ไม่ยากนะครับก็เลยลุกหนักเลยที่จะไปทำตลาดในฝั่งยุโรปทีนี้ขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะครับพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์ MG เองเนี่ย MG เนี่ยเพิ่งจะทำรถยนต์ไฟฟ้ามารุ่นแรกที่ทำออกมาก็คือเจ้าตัว MG ZS EV นี่เองนะครับซึ่งเปิดขายในปี สองพันสิบแปด นะครับอย่างที่เราจำได้นะเป็นรถทรง B SUV นะหรือ SUV ย่อส่วนหน่อยนะครับขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งออกมาหลังจากเปิดตัวเจ้าตัว MG ZS นะครับซึ่งเป็นรถ SUV ทรงเหมือนกันเลยนะเพียงแต่ว่าจากเครื่องน้ำมัน หนึ่งจุดห้า เบนซินเทอร์โบเนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟฟ้านี่เองนะครับซึ่งเขาก็ใช้เวลาเนี่ยสองปีเนี่ยต่อยอดพัฒนาออกมานะครับก็เราก็จะเห็นมีรถ ที่ออกมาหลังจากนั้นก็คือเป็น MG ห้า หรือ MGEP บ้านเรานะที่เป็นทรง Station Wagon ที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มออกมาเช่นกัน เรามาพูดถึงว่าแบรนด์ MG มันเป็นแบรนด์อังกฤษยังไงนะเผื่อบางคนไม่รู้ที่มานะครับ MG เองเนี่ยเดิมทีนะครับมันย่อมาจากแบรนด์ชื่อ Morris Garage นี่เองนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทำรถสปอร์ตสไตล์อังกฤษ สอง ที่นั่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับแต่ว่าถ้าทำธุรกิจมานะจนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าเขายังอยู่ได้เนี่ยนี่ก็ร้อยปีพอดีเลยนะแต่ว่าต้องเจอปัญหานะในปี สองพันห้า นะครับก็คือแทบจะล้มลงไปเลยนะก็คือแบรนด์เนี่ยแทบจะล้มละลายเลยนะก็ทำให้นะฮะมีบริษัทค่ายรถยนต์สัญชาติจีนนะฮะชื่อหนานจิง Automotive Corporation เนี่ยได้เข้ามาซื้อโรงงานนะฮะ Longbridge นะของ MG แล้วก็แบรนด์ตัวรถยนต์ MG ไปด้วยด้วยเงินนะครับ เก้าสิบเจ็ด ล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สามพัน ล้านบาท ซึ่งพอหลังจากที่ซื้อไปนะครับเขาก็เลยเอามาเปลี่ยนชื่อจดบริษัทใหม่ชื่อ เอ็น เอ ซี MG ยู เค ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันหก เดือนเมษายนนะครับและหลังจากนั้นไม่นานนะในปี สองพันเจ็ด ทางกลุ่มนะฮะบริษัท แซก Motor นะฮะหรือเราเรียกว่าเซี่ยงไฮ้ Automotive Industrial Corporation หรือกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์เซี่ยงไฮ้นะครับก็ได้เข้ามาซื้อนะกิจการจากหนานจิงนะ Automotive นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเจ้าตัวบริษัทใหม่นะเป็น MG Motor ยู เค Limited ในปี สองพันเก้า ซึ่งพอแซกเข้ามาคือแซกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเงินทุนใหญ่นะครับที่เป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ทางฝั่งจีนในฝั่งโซนเมืองเซี่ยงไฮ้เนาะก็ได้เข้ามานะแล้วก็เห็นว่าเอ้ยศักยภาพของแบรนด์ MG เนี่ยมันไปได้นะเพราะคนก็รู้จักแบรนด์นะเขาก็พยายามจะพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีรถยนต์ให้มันตอบโจทย์การใช้งานไม่ใช่รถสปอร์ตนะรถสปอร์ตไม่ได้ใช้ทุกวันใช่ไหมก็พยายามที่จะทำเป็นรถไลฟ์สไตล์ออกมานะครับก็มีพัฒนาเจ้าตัว MG สาม นะเขาก็ได้ลงทุนเพิ่มไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับหรือตีเป็นเงินไทยก็มา สองพันสองร้อย ล้านบาทในการพัฒนาเจ้าตัวรถนะเพราะเขาเห็นว่าของเดิมเนี่ยรถมันขายได้แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด คันเองในปี สองพันสิบสอง นะครับเขาก็เห็นว่าไอ้ตัว MG สาม ที่เป็น Eco Car เนี่ยคนฝั่งอังกฤษเนี่ยชอบมากนะครับเพราะว่าคนอังกฤษเนี่ยเกาะมันเล็กนะเขาก็ใช้รถ Eco Car กันเยอะนะครับเขาก็เลยพัฒนาเจ้าตัว MG สาม พัฒนาเครื่องยนต์ให้เป็นยูโรหกนะครับแล้วก็มีระบบ Start Stop นะฮะเวลาจอดแล้วก็ดับเครื่องเองเพื่อลดมลพิษนะก็ทำให้ MG สาม นะเป็น Product Hero นะครับทำให้ขายดีทำให้แบรนด์ MG เริ่มกลับมานะรู้จักมากขึ้นในปี สองพันสิบสี่ นะครับในฝั่งโซนอังกฤษนะฮะและหลังจากนั้นไม่นานนะครับในปี สองพันสิบหก ทาง M อ่า แซก Motor เนี่ยเขาก็สั่งว่าเอ้ยดูแล้วเนี่ยเอ้ย MG ในฝั่งอังกฤษเนี่ยถ้าผลิตโรงงานเนี้ยน่าจะแพงนะก็คือตอนแรกก็ยังผลิตที่โรงงาน Longbridge อยู่นะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยปิดดีกว่านะครับไปผลิตที่จีนอย่างเดียวนะในปี สองพันสิบหก ก็เลยสั่งปิดโรงงานที่ Longbridge ในอังกฤษทั้งหมดนะครับเพราะค่าแรงสู้ไม่ไหวนะครับก็กลายเป็นว่าใน MG ที่ทำตลาดในฝั่งอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นรถที่ผลิตในประเทศจีนเป็นหลักซึ่งหลังจากนั้นนะครับเขาก็มองว่าเฮ้ยเรื่องของเครื่องยนต์ไม่พอจะต้องมี อาร์ แอนด์ ดี ด้วยนะครับก็เลยตั้ง อาร์ แอนด์ ดี ขึ้นมานะเป็นส่วนของ แซก Design Studio ขึ้นมานะครับในปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็คือพัฒนาเรื่องของดีไซน์เรื่องของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ของตัวรถนะครับ ซึ่งก็เนี่ยเขาก็เอามาใช้นะเทคโนโลยีเนี่ยเอามาใช้ในแบรนด์ MG นะฮะ แล้วก็แบรนด์ Roewe นะครับ ก็แบรนด์ Roewe ก็เป็นแบรนด์ที่ทาง แซก Motor เอามาใช้ทำตลาดในฝั่งประเทศจีนนี่เอง สุดท้ายนะครับในปัจจุบันนี้นะเราก็สรุปว่า MG นะฮะก็จะมีเป็นบริษัท MG Motor ยู เค เป็น Head Office นะครับออยู่ที่เมืองลอนดอนประเทศอังกฤษนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งบริษัทลูกของ แซก Motor ซึ่งมีฐานอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนี่เอง ส่วนโรงงานผลิตนะฮะของแบรนด์ MG จะมีอยู่ สอง ที่นะครับก็คืออยู่ที่จีนแล้วก็ที่ประเทศไทยนะครับจีนก็จะเป็นพวงมาลัยฝั่งซ้าย ส่วนไทยก็จะเน้นเป็นพวงมาลัยฝั่งขวา ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ายุโรปเองเขาก็มี dealer ที่ขายแบรนด์ MG อยู่แล้วทั้งหมด สามร้อย สาขาด้วยกันนะใน สิบหก ประเทศนะครับแล้วก็คิดว่าเขาตั้งเป้าจะขยายเป็น สี่ร้อย สาขานะครับเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าราคาเขาน่าจะสู้ได้ ทีนี้เรามาดูเจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่เปิดตัวกันนะทั้งหมด สาม รุ่นนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าบางรุ่นเราน่าจะเคยเห็นบ้างแล้วนะครับมาดูรุ่นแรกกันนะก็คือเจ้าตัว MG Marvel R นี่เองนะครับเป็นรุ่นที่หลายๆคนในคนไทยบอกว่าเฮ้ยช่วยเอามาขายในเมืองไทยทีเถอะอยากได้นะเพราะว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาด SUV ไซส์กลางเลยนะครับหรือ ซี เอส ยู วี นี่เอง ตัวบอดี้ทำด้วยอลูมิเนียมนะครับมีระบบขับเคลื่อน สอง แบบนะก็คือขับเคลื่อน สอง ล้อหลังนะครับแล้วก็ขับ สี่ นะครับ all time นะครับเป็นขับ สี่ ตลอดเวลานะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะใช้แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์อาวมีไซส์เดียวนะครับอ่าความเร็วนะครับเขาบอกว่าสามารถทำ top speed ได้สูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัว Performance เนี่ยสามารถอัดความเร็วได้นะศูนย์ถึงร้อยภายใน สี่จุดเก้า วินาทีเท่านั้น โอ้โห ถือว่าไวมากนะสำหรับ SUV นะครับ เจ้าตัวระยะทางต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ยถ้าเป็นขับสองนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสอง กิโลเมตร ถ้าเป็นขับสี่เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนการราคาขายที่เปิดตัวนะครับเขาจะซอยมาเป็น สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ จากรุ่นเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูโรนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณล้านหกนะฮะ อันนี้คือตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็จะมีตัว Luxury นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ตกแต่ง Full Option ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวหรูนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นขับสองเหมือนกันนะครับ แต่แต่งหรูใส่ Option เพิ่มนะฮะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ ส่วนตัว Performance นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแพงสุดเนาะ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณล้านเกือบเกือบล้านเก้านะครับ ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Marvel R นะฮะ ก็ด้วยราคาที่ต้องบอกว่าทางฝั่งยุโรปเนี่ยราคาเขาบอกว่าอาจจะแตกต่างไปตามประเทศนะ เพราะว่ามีค่าขนส่งค่า warranty อะไรเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยอาจจะไม่ได้เท่ากันนะครับ เดี๋ยวทางฝั่งไทยก็ต้องมาดูว่าเขาจะมาทำตลาดหรือเปล่านะฮะอ่ะทีนี้มาดูเจ้าตัวรุ่นที่สองนะครับ ก็เป็นรุ่นที่หลายๆคนก็รอคอยอยู่เช่นกันนะครับ หลังจากที่เขาเปิดตัวรุ่นแรกไปนะก็คือเจ้าตัว MG ZS EV นะครับ ไอตัวนี้ก็คือเป็น New MG ZS EV นี่เองนะครับ ก็คือเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับ เอา ZS EV เนี่ยมาเปลี่ยนโฉมใหม่นะฮะ ซึ่ง ด้วยลุคที่ทำออกมานะต้องบอกว่าโอ้โหดูแบบสวยขึ้นแบบชัดเจนเลยนะครับอ่าแบตเตอรี่ทำออกมา สอง ไซส์ด้วยกันนะครับอ่าก็คือไซส์ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งถ้าเป็นของเดิมเนี่ยของเดิมจะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์อาวเนาะอ่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวเนี่ยต่อหนึ่งการชาร์จจะวิ่งได้ระยะทางอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับส่วนแล้วก็จะมีตัวที่เป็นรุ่น long range นะแบตเตอรี่จะใหญ่ขึ้นเป็น เจ็ดสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับตัวนี้จะวิ่งได้ถึง สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับต่อหนึ่งการชาร์จตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งราคาที่เขาจะเปิดตัวออกมานะครับถ้าเป็นตัวรุ่นธรรมดา ห้าสิบ กิโลวัตต์นะก็ตัวเล็กเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับหรือประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับส่วนถ้าเป็นตัวรุ่น long range เนี่ยก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือประมาณหนึ่งล้าน อ่าล้านสี่ประมาณนั้นนะล้านสามหกหรือประมาณล้านสี่นี่เองนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเอามาชนกับ Volkswagen ไอ ดี สาม ไอ ดี สี่ นะน่าจะชนได้ราคาน่าจะเข้าถึงได้แน่นอนนะครับแล้วก็มาดูรุ่นสุดท้ายกันนะฮะก็คือรุ่นที่สามนะครับเจ้าตัว MG ห้า หรือ MG EP ในบ้านเรานี่เองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นรถ station wagon นะทรงแบบ wagon รถเก๋งตูดท้ายยาวๆหน่อยนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะทำออกมาเป็น สอง รุ่นเช่นกันนะครับเป็นรุ่นธรรมดากับรุ่น long range นะรุ่นธรรมดาจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับถ้าเทียบกับของเดิมเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาวก็เพิ่มขึ้นนิดเดียวไม่ได้อะไรมากนะครับต่อหนึ่งการชาร์จวิ่งได้ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับส่วนรุ่น long range เนี่ยก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ขนาด หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับเพิ่มมาอีก สิบ นะฮะวิ่งได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะฮะซึ่งราคาเปิดตัวของ MG ห้า หรือ MG EP ในบ้านเราเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่น ยูโรนะครับก็ตกประมาณเกือบเกือบล้านหนึ่งอะประมาณล้านนิดๆนะครับประมาณนี้นะอันนี้สำหรับตัวเริ่มต้นนะซึ่งราคาเนี่ยเขาบอกว่ารอเปิดตัวอีกทีนะตัวเนี้ยน่าจะทำตลาดในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะหรือปีหน้าที่จะถึงนี้ ทีนี้นะฮะเราก็จะมาดูว่าตัวไหนที่มีโอกาสน่าจะทำตลาดบ้านเรานะแน่นอน ZS EV น่าจะมานะครับ MG EP นะหรือ MG ห้า เนี่ยมาแน่นอนนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะเอารุ่น Long Range มาหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวอยากให้เอามานะอย่างน้อยๆเอามาให้เลือกก็ยังดีนะถ้าคุณมีตังค์จ่ายเพิ่มก็เพิ่มออปชั่นไปเพิ่มระยะทางไปนะครับเพื่อนเพื่อนคิดเห็นว่ายังไงนะอยากให้เอามาขายรุ่นไหนเอามาขายบ้างก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอยากจะสนับสนุนนะสามารถสนับสนุนเป็นค่ากาแฟเข้ามาที่ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้นะครับหรืออยากจะสมัครสมาชิก YouTube ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับก็เอาเป็นว่าถ้ามีข่าวสารอะไรอัปเดตนะจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี หน้านะครับ